สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์การงานและการเงินของคุณนะจ๊ะ มากันที่ราศีเหลืออีกสองราศีใช่ไหมเหลืออีกสองราศีมากันที่มิถุนค่ะ เรามาดูซิว่า สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มิถุนา เอ้ยไม่ใช่มิถุนามีนาสาม หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดมีนาความรักความสัมพันธ์การงานและการเงินของคุณจะไปในทิศทางใดได้บ้างนะจ๊ะ เป็นการดูดวงแบบตะวันตกและเป็นการดูดวงแบบทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณมันคือดวงทั่วๆไป มากันที่มิถุนอ่ะโอเคอ่ามิถุนจ๋าในเดือนนี้ค่ะโดยเป็นไกด์ไลน์นะคะอย่างที่บอกว่าดวงอาจจะไม่ใช่ของคุณก็ได้ไพ่ใบแรกเป็นสิบเหรียญเลยทีเดียวเชียวสิบเหรียญเป็นไพ่ที่ดีมากๆเลยนะการทำงานใดๆของคุณณตอนนี้รายได้กำลังเพิ่มพูนค่ะมิถุนรายได้มองถึงรายได้มองถึงการวางแผนสำหรับอนาคตอืมมองถึงกะมองถึงฐานะฐานะการสร้างฐานะการสร้างหลักฐานบ้านช่องการสร้างการซื้ออาจจะวางแผนในการซื้อบ้านซื้อที่ดินอ่าพวกอะไรเกี่ยวกับอ่ะถ้าทำงานเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์อะไรแบบนี้ดีมากๆเลยนะจ๊ะอืมธุรกิจการใดก็ตามคุณอาจจะมีแผนของการที่จะสานต่อสานต่อธุรกิจนั้นๆอืมอาจจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับครัวเรือนอาจจะมีทรัพย์สินเงินทองมีทุนสำรองไม่ลำบากภายใบนี้มองถึงความไม่ลำบากนะจ๊ะหรือถ้าคุณเป็นคนที่ทำมาค้าขายก็อาจจะมีจังหวะดีๆที่ได้เงินก้อนใหญ่ก็ได้เงินก้อนใหม่มีทางเลือกมีทางรอดมีทางฐานะหน้าที่ที่เด่นกว่าใครเลยช่วงนี้นะจ๊ะ The Wheel of Fortune มาบอกว่าจักรวาลได้เปิดทางให้คุณแล้วนะ The Magician มาบอกว่าอะไรชีวิตคุณน่ะมันเกิดความพลิกผันค่ะมันเกิดความพลิกผันบางคนได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้รับหน้าที่ใหม่ๆในองค์กรที่คุณทำงานหรือหน้าที่การงานเพิ่มตำแหน่งใหม่หรือว่ามีเจ้านายใหม่ย้ายเข้ามาก็ตามเนี่ยชีวิตของคุณช่วงนี้เป็นชีวิตที่ค่อนข้างดีชีวิตมีขึ้นมีลงค่ะชีวิตมีขึ้นมีลงชีวิตหมุนเวียนเปลี่ยนไพ่ใบนี้มองถึงการเปลี่ยนจากที่ไม่ดีกลายจากร้ายร้ายกลายเป็นดีได้เช่นเดียวกันเออ อืม ไพ่ของคนเก็บหอมรอมริบนะตอนนี้สร้างฐานะให้มั่นคงบางคนได้งานได้งานที่เขาเคยเราเคยทำใบเสนอราคาไปตอนนี้เขาอาจจะตกลงปรงใจเราอาจจะได้งานนั้นๆก็มีโอกาสลูกค้าเก่าๆกลับมาอย่างเช่นเสนอราคาอะไรไปหรือทำอะไรไปในอดีตที่ผ่านมาคุณจะได้รับย้อนกลับมาสิ่งเหล่านั้นจะย้อนกลับมาซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้คุณดีใจ เป็นสิ่งที่ทำเหมือนว่าคุณรู้สึกถึงความสำเร็จที่คุณภาคเพียรพยายามทำมามีความสุขประมาณนั้นนะจ๊ะหรือการทำงานใดๆก็แล้วแต่ก็อาจจะมีเล่ห์เหลี่ยมนิดหน่อยอาจจะเป็นการยัดใต้โต๊ะอาจจะเป็นการอะไรก็ระวังคนแทงข้างหลังด้วยนะคะ หมายถึงคนที่แบบรับปากรับคำอะไรเราแล้วแล้วก็ไม่ไม่ทำตามประสงค์ไม่ทำตามที่รับปากรับคำอะไรอย่างนี้อืม ประตูบานเก่ามันปิดแล้วค่ะประตูบานเก่าที่มีความยากลำบากหรือชีวิตที่ไม่ดีก็ตามนะ อ่าประตูบานใหม่มันเปิดขึ้นแล้วค่ะโลกใบใหม่เออ โลกใบใหม่ที่มันเกิดขึ้นมันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคุณทีเดียว เอ่อไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ว่ามันค่อนข้างจะไปในทิศทางที่ดีตำแหน่งดีแต่ว่าอะไรก็ตามที่คุณวาดฝัน แล้วถ้าลงมือทำถ้าวาดฝันลงมือทำไปถึงรับรองว่ามันดีแน่นอน นะคะ มันจะประสบความสำเร็จแหละคุณอาจจะมีมี มีความ ต้องการหรือการอยากได้โชคได้ลาภอะไรก็ตามเนี่ยสิ่งที่คุณรอคอยมาเนี่ยมันจะสมหวังอืมหรือบางคนอาจจะมองถึงการตกแต่ง บ้านเรือนแต่งบ้านแต่งช่องแต่งห้องหออ่า ทำอะไรช่วงนี้วงจรชีวิตคล้ายๆว่า จะมีความสุขชีวิตคุณจะเป็นวงจรที่เปลี่ยนไป ประตูบานใหม่ปิดประตูบานใหม่มันเปิดขึ้นมานะจ๊ะเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแน่นอนแต่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีด้วย จะยกระดับชีวิตยกระดับคุณภาพชีวิตคุณขึ้นมาปัญหาที่เคยมีอยู่ก็จะได้รับการคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีผ่อนคลายไปรู้สึกการรู้สึกถึงความหวังใหม่โอกาสใหม่ชีวิตใหม่ อืม อ่ามันดีนะมันดีทุกใบเลยไพ่เนี่ย <laughs> อ่ามันดีทุกใบเลยอ่าคุณอาจจะมีคนช่วงนี้นะอาจจะมีคนมาช่วยเหลือเกื้อกูล เอ่อให้คุณทำอะไรก็ตามให้ประสบความสำเร็จได้รับความร่วมมืออย่างดีกับทุกๆฝ่ายแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่า อาจจะมาจากครอบครัวก็ได้ครอบครัวอาจจะเป็นแบล็คที่ดีสำหรับคุณก็เรียกว่าครอบครัวคุณอุปถัมภ์ค้ำชูหนุนนำคุณในชีวิตต่างๆได้ดีช่วงนี้จะมีความสุขมากแฮปปี้ดีดากันทีเดียวเชียวไพ่ไม่ดีมีอยู่ใบเดียวเท่านั้น ไพ่ไม่ดีเจ็ดดาบ มันอาจจะมีความผิดพลาดในบางประการก็ระมัดระวังการเจรจา การเจรจาการต่อรองอะไรก็ตามคนที่เขารับปากถ้าเกิดว่ารับปากไว้แล้วแล้วยังไม่ได้เป็นจริงเนี่ยก็อย่าเพิ่งนิ่งนอนใจมากว่าเอ้ยเขารับปากเราแล้วเขาต้องทำในสิ่งที่เขารับปากไม่แน่ไม่แน่เขาอาจจะรับปากเขาแล้วเขาอาจจะทำไม่ได้ก็ตามนะคะเพราะว่าบางทีอาจจะเป็น คือบางทีคุณถ้าคุณสมมติคุณทำงานเกี่ยวกับพวกอะไร พวกประมูลงานอะไรอย่างเงี้ยคุณอาจจะเพลี่ยงพล้ำโดนโจรกรรมข้อมูลโดนโดนเปิดเผยความลับก็ได้นี่แหละอารมณ์ประมาณเหมือน เหมือนเขารู้รู้รู้ความลับของเราระวังการของหายของหายหรือบางคนไปเกี่ยวข้องกับเรื่องเรื่องการจ่ายโต๊ะโต๊ะการจ่ายสินบนเงินที่ได้มาแบบลับๆเล่นๆเออนะจ๊ะอืม อืมหรือบางทีเงินของคุณนะต้องจ่ายใช้เงินนะการใช้เงินของคุณเอาไปจ่ายในที่ลับๆ <laughs> ลับๆเอ่อแม้แต่จะจ่ายในเรื่องของความรักความสิเนหาอาจจะได้ของ อ่าอาจจะได้ของฝันของฝันของฝากด้วยความสิเนหาแต่ก็ระวังถูกทวงคืนในภายหลังด้วยนะคะ เอ่อมีแผนการเงินบางอย่างที่คุณบอกใครไม่ได้ บางทีเป็นเงินใต้โต๊ะเป็นเงินที่เราจะเอาไปใช้ทางลับๆอ่ะเอออาจจะไปมี มันก็มองถึงการไปมีความสัมพันธ์หรือเอาเงินไปจ่ายไว้ให้กับคน ใครบางคนที่แอบเป็นบางซ่อนเร้นไว้อารมณ์นี้ ไพ่ของความรักบางคนมีครอบครัวก็มีความสุขดีนะครอบครัวแต่ครอบครัวมีความสุขก็อย่าลืมในเรื่องของ อย่าไปปันใจหรืออย่าไป นอกใจใครเข้าเพราะความลับมันจะไม่เป็นความลับความลับที่มีอยู่มันอาจจะถูกเปิดเผยได้นะจ๊ะอย่านิ่งนอนใจไปถ้าใครมีแบบมีใจที่เอ็นเอียงไปกับคนอื่นและดูด้วยว่าคนคนที่คุณไปเอ็นเอียงหรือมีความรักให้กับเขาน่ะเขารักคุณจริงๆด้วยตัวคุณเองหรือเขารักตัวเงินของคุณเออกันแน่นี่แหละสิ่งที่คุณจะต้องระวัง แล้วก็ให้ระวังเรื่องของความหึงหวงการยึดติดเป็นเหตุสังเกตได้ คนที่เข้ามาในช่วงนี้อย่าไม่อยากให้ไว้ใจมากนักนะมันเหมือนกับ คุณอาจจะแทงข้างหลังใครก็ได้นะหรือคุณโดนแทงข้างหลังก็ได้เนี่ยไพ่ของการแอบนอกใจได้ไพ่ของการไพ่แอบนอกใจคนอื่นหรือคุณหรือคุณอาจจะทำอะไรลับๆไม่บอกคนอื่นถ้าสมมติคุณมีครอบครัวแล้วถ้าสมมติคุณมีครอบครัวแล้วคุณอาจจะทำอะไรลับๆโดยมีใจแอบไปชอบใครบางคนมีความรู้สึกดีๆให้กับคนอื่นแล้วเอาตังค์ไปให้เขาเนี่ยก็ได้เช่นเดียวกันนะจ๊ะก็ระวังไว้ว่าความลับไม่มีในโลก ความรักของคุณเนี่ยบางคนถือคนไว้ในมือถึงสองคนเลยนะมีมีเจ้าของมีครอบครัวแล้วหรือบางคนอาจจะไปชอบคนมีครอบครัวแล้วก็ได้อารมณ์นี้ อ่ะ คนโสดล่ะเป็นอย่างไรคนโสดจะมีใครใหม่ๆเข้ามาในชีวิตไหมสามถ้วยรื่นเริงสังสรรค์มีความสุขแต่มีความทุกข์บ้าง มีเรื่องต้องเสียใจมีความขัดแย้งกับใครบางคนระวังคำพูดคำจานะจ๊ะความรุนแรงคำพูดคำจาสองดาบสองดาบ ใครใหม่ๆมีเพื่อนเข้ามาเยอะช่วงนี้อาจจะมีการออกงานสังคมอยู่บ่อยๆ คนโสดก็ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะ Page of Pentacles เลยนะ คนโสดก็ยังตัดสินใจไม่ได้หรอกประมาณว่าเป็นเพื่อนกันไปก่อนหรือคนที่คุณไปชอบไปรักเขาเขาอาจจะไม่ได้ชอบไม่ได้รักคุณคุณพยายามจะเอาชนะใจเขาอยู่ก็ได้แต่ว่า มันมองถึงความสัมพันธ์ของคนโสดเนี้ยก็ยัง ยังชอบอยู่คนเดียวชอบอยู่กับเพื่อน ชอบรักสนุกอะไรอย่างเงี้ยยังเฮฮาปาร์ตี้อยู่ อ่ามีกะมีอาจจะมีอาการคนที่ไปปาร์ตี้ มันมีบางสิ่งที่คุณกำลังเลือกเดินอยู่กำลังตัดสินใจอยู่ค่ะคนโสด คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนล่ะ จะชัดเจนขึ้นไหม จะชัดเจนขึ้นไหม ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนทำใจ ทำใจนะคะถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ ถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน มันยังคงเป็นความสัมพันธ์ที่คุณต้องปรับใจอย่างมาก ถ้าคุณวาดหวังถึงความสัมพันธ์ที่จะได้ตบได้แต่งหรือก็จะแต่งงานกับคนคนนี้ก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่มีอะไรแน่นอนเลย ใช่แต่ทิ้งไปก็เสียดายเวลา จะทิ้งไปก็เสียดายเวลาแต่ว่าคุณอาจจะคิดว่าถ้าเราคอมเมนต์กับคนนี้แล้วเราไม่มีสถานะใดๆเลยและมีแต่ความกัดกุ้มมีแต่ความรู้สึกว่าไม่แน่ใจว่าเขาเลือกเราหรือเปล่า ก็ บางทีคุณอาจจะอยากเลิกมากกว่าอยากจะชัดเจนก็ได้เพราะไม่อยากเสียเวลาอีกแล้วทำใจมานานรอมานานแล้วไม่คอมเมนต์สักที อ่ะ ความสัมพันธ์ซ้อนสามเศร้า เป็นยังไง เก้าถ้วยคุณอาจจะดิวกับคนที่เขาค่อนข้างมีเสน่ห์มีความลับ The Empress คุณอาจจะดิวกับคนมีเจ้าของ ซึ่งคนนี้เขามีเสน่ห์มากคนเขาหาเขาเยอะเพราะฉะนั้นถ้าคุณคิดว่าคุณดิวกับคนที่เขามีครอบครัว ถ้าคุณดิวกับคนที่เขามีครอบครัวนะ เขาไม่ได้มีคุณแค่คนเดียวหรอกนอกจากครอบครัวเขาแล้วนอกจากแม่ของลูกเขาแล้วเขาก็ยังมีใครรายล้อมอีกมากมายคนนี้ทำอะไรปิดปิดบังบังซ่อนเร้นแต่ด้วยเสน่ห์ของเขาเองเนี่ยนะค่อนข้างคนเข้าหาเขาเขาเป็นคนมีตัวเลือก เพราะฉะนั้นด้วยความเป็นเขาเนี่ยค่อนข้างจะมั่นอกมั่นใจ ค่อนข้างจะมีความลับเพราะอะไร คนที่มีความลับคนที่มีอะไรปิดบังซ่อนเร้นคือคนไม่ได้จริงใจอ่ะ บางทีถามว่าถ้าจริงใจมันก็เปิดเผยได้สิ ถ้าไม่จริงใจมีความลับบางทีคุณอาจจะตกบ่วงตกห่วงกับความรัก ไปลุ่มหลงหน้าตาลุ่มหลงคารมเขาหลอกให้รักอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ มันยังไปกันแบบนี้แหละ ยังไงเขาก็ไม่เลือกเรา ใช่ ไม่รู้เราอยู่ทนหรือเราทนอยู่ตรงนี้เพื่ออะไร จริงๆเราก็รู้แหละว่าการที่เราอยู่ตรงนี้เนี่ย เหมือนถูก เหมือนถูกหลอกให้รัก หลอกให้หลง พอรักไปแล้วหลงไปแล้ว กว่าจะถอนตัวออกมาก็ยากเหลือเกิน ในบางคนนะ ก็ยังเป็นความทุกข์ที่คุณไม่รู้จะตัดสินใจอย่างไร แต่คุณรู้ทุกอย่างค่ะ คุณรักเขา คุณบอกว่าคุณรักเขา ไพ่เป็นไวเวอร์ซ่าได้ อาขออีก ขอไพ่แนะนำหนึ่งใบ The Star ค่ะ ชีวิตคุณกำลังสิ่งใหม่ๆกำลังบังเกิดในชีวิต ความหวังใหม่ การเริ่มต้นงานใหม่ การเริ่มต้นชีวิตใหม่ เยียวยาตัวเอง สิ่งใหม่ๆในชีวิตกำลังจะบังเกิดกับชีวิตคุณค่ะ The Star เป็นไพ่ที่ดี เป็นไพ่ของความหวัง เป็นไพ่ของการเริ่มต้น เป็นไพ่ของข่าวดี ไม่ว่าจะข่าวดีในเรื่องของการทำงาน ในเรื่องของเงิน ในเรื่องของชีวิตนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นนิมิตหมายที่ดี ถ้าไม่สบายก็จะหาย เอ่อ หายถูกกระจัดปัดเป่า สิ่งไม่ดีก็จะออกไป สิ่งดีๆก็จะเข้ามา ทิศทางของคุณนะ The Star เป็นไพ่ที่ดีมากๆนะจ๊ะ ถ้ามีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนฝูง ก็อาจจะได้ปรับความเข้าใจ อาจจะดีกัน อ่า เป็นไพ่ของการเริ่มต้น แจ่มใสทีเดียว การงานการเงิน ชีวิตแจ่มใส ชีวิตแจ่มใส สัญญาณของการเงินที่ดี สัญญาณของการงานที่ดี ความหวังที่ดี เจอคนที่ อุดมการณ์เดียวกัน ก็จะไปได้ดี ไพ่ของ The Star เป็นไพ่ที่ดีจริงๆนะ เพราะฉะนั้นอย่าได้แคร์กับสิ่งรอบข้าง อะไรก็ตามชีวิตดีแล้วไปในทิศทางที่ดีค่ะ แล้วก็จะประสบความสำเร็จในด้านของต่างๆนะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วย อย่าลืมดูดวงส่วนตัว แอดไลน์มาค่ะ S I A F A ศูนย์ สาม สอง เก้า Y แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ